นี่ไงครับ นี่ คุณจะลองเล่นเบเบกันครับ จังแรกใส่ อันนี้ก่อนครับ เดี๋ยวก็เอาเบเบ เลือกอันไหน แล้วก็เอาอันนี้ อันนี้แรงมากครับ แล้วก็ ชู นี่ จ้า เอาซูชิโก ซุป
เอาไม่เอาตัวนี้มา จัดการอ่ะ
โอเคก็ได้ อ๋อ
ดูกล้องให้เขาดูกันดู
ปั๊บ ใส่ จำจีเอ้า ชนะเฉยอันนี้ ชนะเฉย อย่างไร เอาใส่อันนี้เข้าไป ก็ใส่สองกลางเข้าไป พี่พีอ่ะ พี่กู พี่พีดูพี่พีอ่ะ
เฮ้ยเอามา
เอาซูชิโก อ่ะ
เอาให้กล้องดู
ได้ค่ะ
ดูให้กล้องดู
นี่ รู้สึก เฮ้ยมันโดนใส่หน้าจอ ใส่หน้าจอ ใส่หน้าจอปักตรงนี้ จมูก ชี้เพื่อน ยังคนดูกันครับ คนดูบอกว่ายังบีบินให้สิบ เดินมังวัน
ขอเล่นด้วย มาเดี๋ยวพี่บีจะทำอะไรให้ดู
ค่ะ
นี่ครับแล้วผมจะเล่นเบเบดใส่ด้ามจับด้วย
เป็นไง ผมก็ดีอยู่แล้วพี่
เดี๋ยวหนึ่ง วัยรุ่น
พี่พีเอาผ้ามาสิ พี่
ครับ
เอาผ้าแดงๆมาด้วยเอามาใครทำน้ำอะไรหกตรงนี้น่ะ
พ่อดู
เอาผ้านั้นมาผ้าตั้งเสามา
ครับ
เอามาลูกเอามา
เดี๋ยวโอ้ ใส่ผิดนะ ใส่ผิดครับ
มาซูซิโก มีอะไรอีก ไม่มีอะไรเลย
เดี๋ยวนึงขอชุดหน่อย
ชุดแดงแดง
นี่ไงอ๋อ
ไม่ใช่กู
ยา นั่น มาพี่พีใส่ด้ามจับ
ที่เราใส่ที่
ไม่ต้องใส่ก็ได้เนี่ยครับ
บี
นี่ เวดี้ เล็ก
ที่สวาโก
แป๊บนึง
ไม่ต้องใส่พี่เบลบอกว่าไม่ต้องใส่ก็ได้
ไหนดูหน่อยถ่ายอะไรบ้าง
อย่าลืม